สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เก๋นะคะผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะคะบริษัท Interpoint Marketing นะคะวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมโซนออฟฟิศของบริษัทนะคะว่ามีแผนกไหนบ้างเนาะเดี๋ยวไปที่แผนกแรกกันเลยค่ะแผนกบัญชีนะคะเชิญค่ะตามมาเลย สวัสดีค่ะ บรรยากาศแผนกบัญชีของเรานะคะ ด้านนี้เลยค่ะผู้จัดการแผนกนะคะ คุณไก่ค่ะ แล้วก็น้องๆในทีมนะคะน้องๆ say hello หน่อยค่ะ happy นะคะห้องนี้นะบัญชีไม่เครียดค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ห้องนี้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเลยค่ะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของแผนก จัดซื้อค่ะแล้วก็ทาง ผู้จัดการโรงงานผลิตของเรานะคะคุณสมบูรณ์นะคะแล้วก็น้องๆในทีมค่ะมีอีก2ท่านนะคะน้องๆคะยิ้มหน่อยค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะ ไปต่อเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของแผนกอาร์ตค่ะอาร์ตของเรานะคะก็จะมีน้องๆในทีมอีก2ท่านนะคะน้องๆคะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะแผนกอาร์ตมี2ท่านนะคะชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องโฟมนะคะแล้วก็ กวางค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยจ้าฮัลโหล อาร์ตเราค่อนข้างตีดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่แผนก IT ของเรานะคะเป็นอีกหนึ่งแผนกค่ะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆ ตรงนี้นะคะเป็นแผนก IT ค่ะ IT ของเรามี3ท่านนะคะท่านแรกเป็นหัวหน้า IT Support นะคะชื่อคุณท็อปนะคะท่านที่2ค่ะคุณม่อนนะคะเป็นหัวหน้า service ค่ะแล้วก็ท่านที่3นะคะคุณอ้นค่ะเป็นทีม service ของเรานะคะมี3ท่านน้องๆ say hello หน่อยจ้า เฮ้ โอเคขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะ อีกหนึ่งส่วนงานนะคะก็คือแผนกขายค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะแผนกขาย วันนี้เราพามาเยี่ยมชมแผนกขายของบริษัท Interpoint Marketing นะคะก็จะมีในส่วนของน้องๆทีมงานนะคะหลายท่านมากเลยนะคะทุกท่านก็ยังทำงานกันอย่างแบบมีความสุขนะทุกคนรบกวน say hello ให้กล้องหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปต่อกันที่แผนกอื่นเลยนะคะ มาต่อที่แผนกข้อมูลนะคะสวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแผนกข้อมูลสินค้านะคะซึ่งในแผนกนี้จะมีทั้งหมด3ท่านนะคะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะส่วนแรกก็จะเป็นแผนก เตรียมข้อมูลสินค้านะคะส่วนที่2นะคะเชิญข้างในได้เลยค่ะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นส่วนของแผนก เป็นส่วนงานหนึ่งของแผนกข้อมูลนะก็จะเป็นการเตรียมแฟ้มข้อมูลสินค้าของลูกค้านะคะก็จะมีคุณอาโกค่ะอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลคุณอาโก เชิญด้านนี้หน่อยค่ะ อยู่นี่เลยนะคะผู้ดูแลแฟ้มนะคะผู้ดูแลแฟ้มนะฮัลโหล ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะแผนกต่อไปนะคะเป็นแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะซึ่งเป็นแผนกของพี่เก๋ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ เชิญค่ะ เข้ามาแผนกภายในแผนกของเรานะคะก็จะพบกับน้องฟิลนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะและตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของพี่เก๋นะคะคือ ผู้จัดการแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะแผนกของเรานะคะมีทีมงาน2ท่านก็จริงนะคะแต่ว่ารับรองได้ว่าคุณภาพคับแก้วแน่นอนนะคะบริษัท Interpoint Marketing นะคะเราให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมมากๆนะคะและก็ ผู้บริหารของบริษัทเรานะคะมองเห็นความสำคัญของบุคลากรของเราทุกคนนะคะมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานฝ่ายผลิตเองก็ตามนะคะหรือว่าในส่วนของออฟฟิศนะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนนะคะ น้องๆท่านไหนที่กำลังมองหางานอยู่นะคะอยากจะให้ บริษัท Interpoint Marketing ของเรานะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะให้ ลองมาสมัครงานกับบริษัทของเราดูนะคะว่ามันจะมีความสุขมากๆค่ะ Happy Workplace นะคะ